ปวดต้นคอ ตึงบ่า ปวดไหล่ หายด้วยสะระแหน่ phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้ฝนตกอย่างหนักเลยเจ้า พัดก็เลยไปเก็บสะระแหน่มา ทีแรกตั้งใจว่าจะไปถ่ายที่เก๊าของเปิ้นที่ต้นของเปิ้นเนาะ แต่เผอิญฝนตกหนักเจ้า สะระแหน่บ้านพัดเปิ้นฮ้องว่าหอมด่วนเจ้า ท่านใดที่มีอาการปวดต้นคอ ตึงบ่าไหล่แบบนี้เจ้า ปวดปวดขนาดเนี้ยจะใดก็บ่หาย วันนี้สะระแหน่ช่วยท่านได้เจ้า เราจะใจสะระแหน่เจ้า ใจใบของเปิ้นเนอร์แบบนี้เลยเจ้า เด็ดเอามาแบบนี้ แบบใบแบบนี้เจ้า เนี่ย เอายอดมัน เด็ดแบบนี้เจ้า แบบนี้เลย หนึ่งกำมือใหญ่ๆของเราเลยนะเจ้าเนอร์ หนึ่งกำมือใหญ่ๆเลย แล้วก็เอาไปต้มในน้ำลิตรครึ่งเจ้า ต้มในน้ำลิตรครึ่ง ต้มเมิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลย ต้มเมินๆหน่อยนะเจ้าเนอร์ เอาจนเดือดเลย สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีเนาะ จากนั้นก็รอให้อุ่นๆ กินก่อนอาหารเจ้า เช้าหนึ่งแก้ว กลางวันหนึ่งแก้ว เย็นหนึ่งแก้ว วันละสามแก้วนะเจ้าเนอร์ ให้กินอย่างต่อเนื่อง ดื่มอย่างต่อเนื่องเลยเจ้า อาการที่ท่านเป็นปวดบ่า ปวดไหล่ ตึงคอ ขึ้นหัวแบบนี้เจ้า จะทุเลาเบาบางและหายไปเลยเจ้า ท่านใดที่ดื่มแล้วหายก็ฮือหยุดนะเจ้า เพราะว่าสมุนไพรไปช่วยคลายเส้นต่างๆแล้ว ถ้าปวดก็ก้อยเอามาดื่มกินไหมเนาะ ถ้าหายปวดแล้วก็ฮือหยุดกินเจ้า สูตรนี้ดีแต๊ๆเจ้าคุณผู้ชม ฝากบอกต่อกันไปตัวนะเจ้า ด้วยการใช้ใบสะระแหน่ หรือว่าผักหอมด่วนบ้านพัดนะเจ้า ช่วยดูแลเยียวยาโรคภัยต่างๆในร่างกายของเราเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า